โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ทุกคนก็อยู่กับผม Frame Gaming ที วี นะครับวันนี้เราก็อยู่กันใน Ark Survival Evolved on Mobile กันอีกครั้งนะครับผมนะเออวันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนจับเจ้า T-Rex นะครับผม หรือว่าไอ้ไทแรโนซอรัสเล็กนั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งไอ้ T-Rex เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะเกิดแถวไหนเพราะว่าผมเจอมันเกือบได้ทุกที่เลยนะ เออทั้งแถวแถวป่าเรดวูดแถวใต้ภูเขาแถวบนภูเขาอะแถวแดนหิมะเจอหมดทุก ทุกที่เลยครับผมนะเออ โอเคถ้ามันเป็นการเสียเวลาเนี่ยเราก็ไปรับชมกันเลยครับผมนะไป โอเคขอหาแถวป่าเรดวูดก่อนนะครับผมนะเผื่อเจอนะเออ โอ้มีคอยาวด้วย มีเทอระเบิดด้วย เทอระเบิดนี่มันกวนตีนจริงๆนะเออ ตอนผมเริ่มเกมมาใหม่ๆเนี่ยผมลองมาเข้าป่าเรดวูดครั้งแรกเนี่ยเออ ไม่เหลือนะครับโอเค หาต่อไปนะครับผมนะ อืม เพิ่มเสียงเกมแป๊บเออ ได้ยินเสียงไหมวะเนี่ย น่าจะไม่ได้ยินมั้งนะอืม อืม อืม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  โอเคเราตัดไปตอนที่เราเจอกันเลยนะครับผมนะเออ โอเคนะตอนนี้เราก็เจอตีเล็กนะครับแต่ว่ามันกัดบอนโต้อยู่นะ ไม่รู้ว่าเราจะจับได้ไหมนะ โอ้กัดไป มันจะตามมาไหมเนี่ย เออไม่ตามช่างหัวมันนะฮะไปหาตัวอื่น เออ อะไรวะน่ะกัดแล้วไม่ยอมตามมา สงสัยบอนโต้น่าจะแค้นนะครับโอเคไปไปหาตัวอื่น เออโอเค แถวนี้เนี่ยผมเคยเจอทีเล็กอ้านั่นไง สีดำซะด้วยเวลเท่าไหร่เวลสิบสี่ โอเคเอาตัวนี้แหละมานี่สิ อืมมานี่ออกมานี่ เออ ตามมาโอเคตามมาด้วย มานี่สิโอ้ไม่มา มันจะมาไหมน่ะ ไม่มาว่ะ นี่มา ลงนกก่อนนะ จะลองเอาปืนยิงมันดูนะ อืม เดี๋ยวให้มันไปใกล้ๆเอ้ยเอาไอ้เหี้ยเนี่ยมาไงวะเนี่ย ฆ่าแม่งไปลงนรกซะมึงอ่ะ โอเคจอด ลง มา ยิงโดนไหมไม่รู้นะครับ ปรับเป็นพาสซีฟก่อน หายไปไหนวะเนี่ย เอ้ยโดน อุ้ย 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 อุ้ยมาแล้วมาแล้วขึ้นมานี่อาเจนลูกเออ เออ ยิงขึ้นไปที่สูงๆนะทีเล็กมันจะ มันมันกัดไม่ถึงอ่ะเออมันกัดไม่ถึงนะ อยู่นิ่งๆไว้นะลูก มา อยู่ไหนวะเนี่ย ง้างไว้รอโอนั่นไง โอ้ไม่โดน อยู่แค่เนี้ย โอ้ลูกกระสุนเหลือสิบแปดดอก โอ้โห โอ้ย มันจะวิ่งไปไหนเอาไปหาสเตโกไปหาเรื่องสเตโกซะแล้ว อย่างนี้กูว่าเรียบร้อยแน่นอน เอามา ค่าสรุปเหลือเท่าไหร่แล้ววะ เอาเฮ้ย เอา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 เรียบร้อย ไปห้าวกับสเตโกเรียบร้อยตายเฉย แล้วกูเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย มึงจะมาฆ่ากูทำไมเนี่ย มานี่ซีอาเจน เออ ไป ดูสิครับ ลูกกระสุนใหม่ก่อนนะ ลูกกระสุนมันใกล้หมดแล้วนะครับ เออ โอเค ครับอีกจักหน่อย โอเค ไปหาตัวใหม่กันครับ โอ้โห ไปหาตัวใหม่กัน โอ้ย ทีเล็กหลายๆ หายไปได้เบิร์ดวะเนี่ย โอ้ย อุ้ย นั่นไง สีน้ำตาลว่ะ เวลเท่าไหร่วะเนี่ย เวลห้าเอง เออ เอาตัวนี้ก็ได้นะครับผมนะ ไม่ได้เรื่องมากนะครับผมนะ เออ โอเค ดูสิ โอเค มันห้าวกับสเตโกอยู่ งั้นผมขอจัดการสเตโกก่อนนะ ใช้บักกล้องนี่แหละ แรงดีนะ ฟาร์มเนื้อน่องด้วย อุ้ย ทีเล็กอย่า อย่าเข้าใกล้ อือ วันนี้ไหนไหนไหน อืม ขึ้นที่สูงแป๊บนะครับ จอด แล้วก็ลง นี่สิ ทีเล็กมานี่สิ อี โดนไหมวะ ไม่โดน ไม่โดนว่ะ อีโดน หนึ่งนัด สองนัด สามนัด สี่นัด อุ้ย ค่าสลบ เท่าไหร่วะน่ะ มองไม่ทัน เจ็ดร้อยป่ะนะ อืม มันมาแล้วว่ะ มันมาแล้วว่ะอุ้ย ตกตกตกอือ ยิงไป หนึ่ง สอง เฮ้ย มันจะมาไหมวะน่ะ กูติดอะไรวะเนี่ย อุ้ย อาเจนมานี่ดิ อาเจน เป็นอะไรเนี่ย โอ้ย แล้วมึงจะบินวนเป็นวงกลมทำไมวะเนี่ย เอายิงไป เอา เอา มานี่ มานี่ โอ้โห กดขี่ไม่ทันเมื่อกี้ อุ้ย หินหรือสไลเดอร์วะเนี่ยแม่ง เฮ้ย หนีแล้ว หนีแล้ว ไป มานี่สิอู้อุ้ยสลบแล้วทุกคนเออสลบแล้ว อือ เออ ว้าย กว่าจะได้ มึงนี่เรื่องมากจริงๆนะไอ้ทีเล็ก โอเคหยุดนิ่งๆก่อนนะเจน เราขอซื้อยาคูณสามก่อนเลยนะครับ โอเค เนี่ย stat ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ damage damage หนึ่งร้อย damage หนึ่งร้อยค่าหิวยังไม่ลดเลยว่ะ ไปให้มันสลบต่อไปนิดนึง อืมอืม เอาเนื้อน่องสิเนื้อน่องมันจะลดค่าสลบไหม ไม่ลดว่ะ เลือดก็ไม่ลด อืม งั้นเอาออก อืมตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยฟันสวยด้วย ติดเล่นนะกูเนี่ย เอาเฮ้ยกูจะลงอ๋อลงแล้วมา อาเจนมานี่ขอเนื้อน่องหน่อย โอเคเนื้อน่องได้มาจากสเตโกสองตัวเมื่อกี้นะครับผมนะ หรือยาพึ่งใช้ยาคูณสามไปก่อนแล้วก็เนื้อน่องไปเลย โอเคดูนะครับว่ามันจะ กินเท่าไหร่นะอือ โอเค อืม ผมก็อยู่แถวๆ ภูเขาแถวๆป่าเรดวูดเลยนะ โอเค เราตัดไปตอนที่มันใกล้ตื่นเลยนะครับผมนะอือ โอเค โอเคตื่นตื่นแล้วนะครับผมนะโอเคทุกคนเอาเฮ้ยขาเป็นไรวะนะ กับเจ้าทีเล็กนะครับผมนะ อือ สีสวยจังเลยวะเนี่ย แต่ดู stat ดิเฮ้ยใส่อ่านนี่ stat ประมาณนี้นะ โอเคเราจะมาลองขี่กันเลยนะครับอือ เอาฮู เลือดอย่างน้อย เราฟีดไปให้มันก่อนนะเพิ่มเลือดโอ้โหเหมือนไม่ได้เพิ่ม ไหนอาเจนอาเจนสีขาวมานี่สิ มานี่สิ หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ด อืมไม่ถึงเจ็ดหรอกกูนับมั่วนะฮะเออ ดู damage กี่นะร้อยหกสิบเอ็ด อือ ดีนะครับเออดีดีดี อืม feed ไปนะครับ feed ไป โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมนะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเออลืมบอก ถ้าคลิปนี้มีคนติดตามถึงหนึ่งร้อยเนี่ยผมจะแจกไก่ตัน Blox Fruits นะครับผมนะเออไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย